คัดเน้นๆ โค้งสุดท้ายให้ปังงวดนี้ 16 สิงหาคม 65
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning.
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่มีเจตนาอื่นใด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่คืนหมาหอนที่โรงเรียนความรวยนะใครไม่รวยเรารวยนะคะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ พรุ่งนี้ก็จะทราบผลสอบแล้วนะคะขอให้สอบผ่านไปด้วยกันทั้งห้องเลยนะคะแอดมินเอาใจช่วยนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เป็นการประมวลผลและเน้นย้ำตัวเลขนะคะคัดพิเศษมาให้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มติวเข้มกันเลยนะคะเริ่มจากชุดตัวเลขของแอดแพนแพนพารวยนะคะเรียกได้ว่าเข้าติดกันอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับงวดที่ผ่านมาแอดแพนแพนให้14กับ94มาเข้าทั้ง14และ94เลยนะคะและสำหรับงวดใหม่16 สิงหาคมแอดแพนแพนให้มาเป็นเลขสูตรตารางนะคะที่เข้าบ่อยเดินดีงวดนี้จะมี50 52 53 02 03 และ 23 นั่นเองส่วนเลข 3 ตัวของแอดแพนแพนพารวยจะมีเลข 650 และ 830 นั่นเองมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของแอดแพนแพนพารวยจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะและตามมาติดๆที่เลขธูปปู่นะสำหรับเลขธูปปู่งวดที่ผ่านมาให้ 94 มาก็เข้า 94 และสำหรับงวดใหม่ 16 สิงหาคมเลขธูปปู่ให้มานะหางเดียวเน้นๆเลยนั่นก็คือเลข 935 นะคะทุกคน 2 ตัวจะมี 93 95 และ 35 นั่นเองมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ 16 สิงหาคมว่าเลขธูปปู่จะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะและมาต่อกันด้วยกับเลขของอาจารย์ไม้เอกนะทุกคนสำหรับงวดที่ผ่านมาเลขของอาจารย์ไม้เอกให้ 94 มาก็ถือว่าเข้า 94 เลยและสำหรับงวดใหม่ 16 สิงหาคมอาจารย์ไม้เอกให้มา 3 ตัวหางเดียวเน้นๆเลยนั่นก็คือเลข 583 นั่นเองส่วนเลข 2 ตัวก็คือ 83 80 และ 15 นั่นเองนะคะอีกครั้งนะคะ583 2 ตัว 83 80 และ 15 นั่นเองก็มาลุ้นไปด้วยกันสำหรับงวดนี้ 16 สิงหาคมนะคะว่าเลขของอาจารย์ไม้เอกเนี่ยจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะมาต่อกันด้วยเลขของแอดรัชนกนะคะสำหรับงวดที่ผ่านมาแอดรัชนกให้ 94 มาเข้า 94 เต็มๆนะชุดเน้นชุดตัดก็คือ 94 หางเดียวและสำหรับงวดใหม่ 16 สิงหาคมแอดรัชนกให้มานะ2ตัวเน้นๆนั่นก็คือเลข 06 กับเลข 16 นั่นเอง 3 ตัวจะมี 406 906 416 916 นั่นเองมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ 16 สิงหาคมว่าเลขของแอดรัชนกเนี่ยจะเข้าอีกเหมือนงวดที่แล้วไหมนะคะและสำหรับเลขของอาจารย์แปะพารวยให้มานะคะสำหรับงวดที่แล้วก็เข้า 94 งวดนี้ 16 สิงหาคมเลขอาจารย์แปะพารวยให้มาเน้นๆ 1836 ชุดเต็มจะมี 1 28 13 และ 16 นั่นเอง 3 ตัวก็คือ 136 และ 218 นั่นเอง รวมไปถึงโค้งสุดท้าย เป็นเลขชุดโค้งสุดท้ายของอาจารย์แปะพารวยให้มา 3 ตัว หางเดียวเน้นๆเลยสำหรับงวดนี้ 16 สิงหาคมนั่นก็คือเลข 830 2 ตัวจะมี 83 80 และเลข 30 นั่นเองสำหรับชุดโค้งสุดท้ายของอาจารย์แปะพารวยมาลุ้นไปด้วยกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของอาจารย์แปะพารวยจะเข้าอีกไหมนะคะทุกคนเนื่องจากว่าเลขของอาจารย์แปะถือว่าเข้าบ่อยเดินดี ติดกันมาหลายงวดแล้วยังไม่มีหลุดเลยนะคะ ทีนี้มาดูกันที่เลขของคุณหญิงงามใจกันบ้างดีกว่าสำหรับงวดที่ผ่านมาให้ 495 2 ตัวเน้นๆเม็ดเดียว 94 ก็เข้าเต็มๆ 94 และสำหรับงวดใหม่ 16 สิงหาคมนะคะคุณหญิงงามใจให้มาเน้นๆเม็ดเดียว 3 ตัวนั่นก็คือเลข 538 นะ2 ตัวเม็ดเดียวนั่นก็คือเลข 38 ก็ถือว่า 538 นี้ชนกันเลยกับเลขของอาจารย์ไม้เอกนั่นเองมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ 3883 จะมาไหมก็ถือว่าคุณหญิงงามใจก็ให้มาเช่นเดียวกันสำหรับงวดนี้ 16 สิงหาคมมาลุ้นไปด้วยกันนะคะและมาต่อกันด้วยกับเลขใบนี้นะคะทุกคนสั่งคนขี้ตั๋วนั่นเองเข้ามาแล้ว 2 งวดติดสำหรับเลข 3 ตัวนะและสำหรับงวดนี้ 16 สิงหาคมเขาก็ให้มาลงท้ายด้วยเลข 61 กับเลข 83 นั่นเองนะคะย้ำลงท้ายด้วย 61 กับ 83 แน่นอนเลย 61 นี้ก็ถือว่าตรงกันเลยกับเลขของแอดรัชนกนั่นเองนะซึ่งเลข 3 ตัวของเขาก็จะมี 061 361 561 961 083 483 583 983 นั่นเองมาลุ้นกันซึ่งเจ้าตัวเขาก็ให้เพิ่มเติมมาอีกในช่วงโค้งสุดท้ายนั่นเองนั่นก็คือใบนี้ลงท้ายด้วยเลข 90 นั่นเองเขาก็ให้ตั้งแต่ 090 จนถึง 990 นั่นเองแต่ว่าเขาให้เน้นพิเศษ 2 หางเลยนั่นก็คือเลข 490 กับเลข 790 นั่นเองอีกครั้งนะคะเน้นๆ 490 และ 790 นั่นเองสำหรับเลขของสังคนกี่ตัวมาลุ้นกันว่าจะเข้า 3 ตัวตรงๆเป็น 3 งวดติดไหมแอดมินเจอมาก็เลยนำมาฝากนะคะสำหรับใบโค้งสุดท้ายนี้นะคะทุกคนส่วนใบก่อนหน้านี้นั้นแอดมินได้นำมาฝากนานแล้วสำหรับเลขของสังคนกี่ตัวนะคะและมาต่อกันด้วยกับเลขของแอดคณะหมูกรอบนั่นเองสถิติเข้ามาแล้ว3งวดติดตามภาพนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น 17 ต่อมา 35 แล้วก็ 41 นั่นเองนะคะและสำหรับงวดใหม่ 16 สิงหาคมแอดคณะให้มา 2 หางเน้นๆเลยนั่นก็คือเลข 51 59 นะคะที่เป็นตัวเน้นส่วนตัวรองกันจะมี 55 กับ 19 นั่นเองแต่ว่าเขาให้เน้นไปที่เลข 51 กับเลข 59 นั่นเองสำหรับเลขของแอดคณะงวดนี้ 16 สิงหาคมก็มาลุ้นกันว่าเลขของแอดคณะจะเข้าอีกเป็น 4 งวดติดไหมนะคะ และมาต่อกันด้วยเลขของแอดพลอยสำหรับงวดที่ผ่านมาเป็นข้อมูลที่มีอยู่จริงเช่นเดียวกันทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นการประมวลผลตัวเลขนะคะซึ่งตัวเลขทั้งหมดเนี่ยแอดมินได้นำมาฝากหมดแล้วนะคะมีตัวเลขใหม่แค่ไม่กี่ชุดนะคะสำหรับใบนี้ก็เช่นเดียวกันนำมาฝากแล้วเพียงแต่นำมาเน้นย้ำให้อีกทีนึงแอดพลอยให้เน้นๆ49งวดที่ผ่านมาก็เข้า94ออกเป็นตัวกลับและสำหรับงวดใหม่16สิงหาคมแอดพลอยก็ให้เน้น3ตัวหางเดียวนั่นก็คือเลข547ส่วน2ตัวก็คือ47เม็ดเดียวตัวเน้นนั่นเองนะคะและมาต่อกันด้วยกับเลขของเอาให้รวยงวดที่ผ่านมาให้49กับเลข41มาเข้าทั้ง94และ14ออกเป็นตัวกลับนั่นเองนะและสำหรับงวดใหม่16สิงหาคมเอาให้รวยให้มามี51 52 58และ59นั่นเองอีกครั้งนะคะ51 52 58และเลข59นั่นเองสำหรับชุดตัวเลขของเอาให้รวยก็มาลุ้นกันนะคะว่าจะพาเรารวยไหมสำหรับงวดนี้16สิงหาคมนะคะรวมไปถึงเลขของแอดแมวแอดแมวก็ให้มาเข้าบ่อยเดินดีนะคะทุกคนเข้ามาแล้ว3งวดงวดที่ผ่านมาก็ให้49ก็เข้าและสำหรับงวดใหม่16สิงหาคมแอดแมวให้มาจะมี02 12 52และ92ซึ่งแอดมินนำมาฝากแล้วเพียงแต่ว่านำมาเน้นย้ำให้อีกทีหนึ่งบางครั้งเลขที่ลงไวๆก็อาจจะลืมกันก็มีนะคะทุกคนเรียกได้ว่าลงไวก็ลืมไวได้เช่นกันนะคะทุกคนแอดมินนำมาเน้นย้ำให้อีกทีนะรวมไปถึงเลขของแอดสุยเช่นเดียวกันเข้ามาแล้ว2งวดสำหรับงวดนี้16สิงหาคมแอดสุยให้มามี01 05 15 03 13และเลข35นั่นเองนะคะก็มาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขของแอดสุยเนี่ยจะเข้าอีกเป็น3งวดติดไหมก็ถือว่ามีเลขเด่นหลายหางเช่นเดียวกันนะคะสำหรับเลขของแอดสุยมาลุ้นไปด้วยกันสำหรับงวดนี้นะคะรวมไปถึงเลขของแอดดุยพารานให้มาชุดเน้นชุดตัด2หางเน้นๆเลยนั่นก็คือเลข08กับเลข58นั่นเองนะคะรอง18นะคะทุกคนซึ่งชุดเต็มก็คือตามนี้3ตัว758และ759นั่นเองสำหรับเลขของแอดดุยพารานซึ่งแอดดุยพารานก็ให้เลข15มาด้วยสำหรับงวดนี้16สิงหาคมก็ถือว่าเลขนี้ตรงกันหลายเจ้าเช่นเดียวกันมาลุ้นไปด้วยกันว่าจะมาไหมนะคะรวมไปถึงใบนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นเลขจากอาจารย์เสือน้อยเข้ามาแล้ว3งวดติดมาลุ้นกันสำหรับงวดที่4ส่วนใหญ่3งวดติดที่ผ่านมาเลขของอาจารย์เสือน้อยจะเข้าลงล่างนั่นเองมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้งวดที่4เน้นลงล่างของอาจารย์เสือน้อยก็คือ12 17 18นะคะทุกคนอีกครั้งนะคะ12 17และเลข18นั่นเองสำหรับเลขของอาจารย์เสือน้อยมาลุ้นไปด้วยกันสำหรับงวดนี้16สิงหาคมนะคะและทีนี้เรามาดูการที่เลขของฝันเป็นจริงกันบ้างดีกว่าสำหรับงวดนี้ให้มา16สิงหาคมนะคะ3ตัวเน้นๆแขนๆนั่นก็คือเลข574 2ตัวก็คือ 57 74 และเลข 45 นั่นเอง ฝั่งขวาเลขท้ายนะคะ เลขท้าย 2 ตัวก็คือ 31 39 32 และ 38 นั่นเองนะทุกคนก็มาลุ้นกันว่าฝันจะเป็นจริงไหมสำหรับงวดนี้ 16 สิงหาคมนะคะรวมไปถึงกับเลขประมูลให้มางวดที่แล้ว 495 สำหรับงวดนี้เลขประมูลให้มาเน้นๆเลยนะ 547 นะคะทุกคน 2 ตัวก็คือ 90 นั่นเอง 547 กับ 90 เป็นเลขจากอาจารย์สนามบินน้ำงวดนี้ 16 สิงหาคม ก็มาลุ้นไปด้วยกันว่าจะมาอีกไหมสำหรับเลขประมูลนะคะก็ถือว่าตรงกันเลยกับเลขของแอดพลอยแอดพลอยก็ให้เน้นๆหางเดียว 547 นั่นเองนะคะและสำหรับใบนี้เป็นเลขจากแอดซันนะทุกคนลอตเตอรี่ซันนั่นเองแอดซันนะคะทุกคนเข้ามางวดที่แล้วเนี่ย594 และสำหรับงวดใหม่ 16 สิงหาคมแอดซันให้มานะคะลอตเตอรี่ซันก็คือ 603 415 2 ตัวจะมี 83 และ 13 นั่นเองอีกครั้งนะคะ 603 415 2 ตัว 83 และเลข 13 นั่นเองสำหรับเลขของลอตเตอรี่ซันซึ่งช่วงโค้งสุดท้ายเจ้าของข้อมูลก็โพสต์ให้นะคะเขาบอกว่าสวัสดีทุกคนฉันให้ 603 และ 613 นั่นเองสำหรับงวดนี้ 16 สิงหาคมนะชุดเน้นชุดตัดของเขา 603 613 นั่นเอง 16 สิงหาคมมาลุ้นไปด้วยกันว่าเลขลอตเตอรี่ซันจะเข้าอีกเป็น 3 งวดติดไหมนะคะส่วนสำหรับเลขมหาเฮงนั้นงวดนี้ให้มา 16 สิงหาคม 2 หางเน้นๆ 51 กับ 61 นะคะทุกคนอีกครั้งนะคะ 51 กับเลข 61 นั่นเองส่วนเลขหลวงพ่อเลขมหาเฮงเขาก็ให้มาเช่นเดียวกันเจ้าของเดียวกันนะเลขหลวงพ่อก็คือ 961 นั่นเองอีกครั้งนะคะ 961 ส่วนเลขศาลเจ้าเลขศาลเจ้าก็คือ 51 เลขศาลเจ้าเลขหลวงพ่อเลขมหาเฮงก็คือเจ้าของเดียวกันเลขศาลเจ้าเม็ดเดียวแขนแขนงวดนี้ 51 นั่นเองมาลุ้นกันว่าจะมาไหมรวมไปถึงเลขฝันนะคะทุกคนเลขฝันแอดมิน 16 สิงหาคมเม็ดเดียวแขนแขนเช่นเดียวกันนั่นก็คือเลข 13 อีกครั้งนะคะ 13 มีคนถามว่ามีฝันเพิ่มเติมไหมจริงๆฝันเพิ่มเติม1หางนะคะทุกคนนั่นก็คือเลข 17 นั่นเองนะคะสรุปเลขฝันก็คือมี 13 และ 17 เดี๋ยวยังไงแล้วแอดมินก็พิมพ์ 17 ไว้ให้เลยนะคะ 13 เน้นๆรอง 17 นั่นเองก็มาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงสำหรับเลขฝันงวดนี้นะคะและสำหรับใบสรุปเลข 16 สิงหาคมนะคะเช่นเคยเลยแอดมินก็สรุปให้ 6 หางนำมาประมวลผลจากหลายๆเจ้าที่ให้ตัวเลขมาแอดมินก็นำมาสรุปให้จากเลขหลายๆที่หลายๆเจ้ามารวมกันนะคะสำหรับงวดนี้แอดมินสรุปให้ดังนี้จะมี 13 18 08 16 38 และ 06 นั่นเองอีกครั้งนะคะ 13 18 08 16 38 และเลข 06 นั่นเองมาลุ้นไปด้วยกันสำหรับงวดนี้นะคะซึ่งทั้งหมดนี้นำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจ ส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย เฮงเฮงรวยรวยรับทรัพย์ไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะคะ แอดมินหวังว่าพวกเราต้องสอบผ่านไปด้วยกันสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ หลังจากประกาศผลสอบแล้ว หยุด 2 วันเช่นเคยนะคะ ทุกคนจากนั้นค่อยมาเจอกันในสถานีต่อไปนะคะ เจอกันในเทอมหน้านะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ขอให้ท่านร่ำรวยกันทั่วหน้า ขอให้มาดั่งตัวที่ใจหวัง ขอให้เงินไหลมาเต็มกำลัง ขอให้ปังมีแต่สุขพ้นทุกเถินสาธุค่ะ ให้พี่น้องเฮ่งเฮ่งมันหมาน สุขขู่สุขคนเด้อค่ะเด้อ
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.